ประเด็นดังวันนี้หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนกรุงดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็คือคนที่จะเป็นผู้ว่ากทมนะครับตอนนี้สนามเลือกตั้งเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่ามีคนที่เปิดตัวลงชิงชัยลงชิงเก้าอี้นี้แล้วถึงแปดคนคนล่าสุดก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมคนล่าสุดนะครับที่ประกาศลาออกแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงสมัครใหม่ น่าสนใจไม่น้อยครับว่านโยบายการหาเสียงของแต่ละคนนั้นจะซื้อใจคนกรุงได้มากน้อยแค่ไหนตอบโจทย์ได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ลองมาฟังเสียงของประชาชนกันครับ วันนี้นะครับเราต้องมาดูการแถลงลาออกของตำแหน่งผู้ว่ากทม พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองกันก่อนนะครับ ทางพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยบอกว่าจนถึงวันนี้ทำหน้าที่ผู้ว่ากทมมาห้าปีห้าเดือนห้าวันที่ผ่านมาทำงานตลอดแต่ไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์ออกไปมากตนเป็นนักปฏิบัติไม่ค่อยได้พูดเยอะมีหลายโครงการก็ทำสำเร็จในสมัยของตน นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าไม่หนักใจที่มีผู้สมัครหลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คนจะมีตัวเลือกเลือกนโยบายที่ชอบได้ ส่วนที่ตนลาออกวันนี้ไปสมัครแข่งขันเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ยึดติดในอำนาจต้องการจะมาสะสางงานที่ค้างเดิมให้แล้วเสร็จ ตนได้ ลงในนามอิสระนะครับแต่ก็มีกลุ่มรักกรุงเทพที่พร้อมจะสนับสนุนเหมือนกันไปฟังเสียงครับ
กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครว่า ผมก็คงจะต้องไปสมัครแข่งขันในการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครถามว่าผมติดยึดกับอำนาจไหมไม่ใช่แต่ผมต้องการจะมาทำงานที่มันยังค้างอยู่ที่ทำไปแล้วเนี่ย มันยังไม่เสร็จอาจจะมาต่อให้เสร็จหรือ หรือทำที่สิ่งดีๆใหม่ๆให้มันเกิดขึ้นกับสังคมเมืองสังคมกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ส่วนผู้สมัครที่เปิดตัวมาแล้วหลายคนนั้นพลตำรวจเอกอัศวินมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนจะมีตัวเลือกที่หลากหลายและหากตนได้กลับเข้ามานั่งตำแหน่งนี้อีกก็จะเปิดรับทีมงานครึ่งหนึ่งของฝ่ายบริหารให้คนรุ่นใหม่ได้มามีส่วนร่วม รวมถึงให้โอกาสผู้พิการด้วย โดยบอกว่าผลงานที่ภูมิใจที่สุดก็คือทำให้คนกทมได้รับความสะดวกสบายปลอดภัยในชีวิตขึ้นโดยในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้จะแถลงนโยบายพร้อมกับเปิดตัวทีมผู้สมัครสกด้วย ในมุมของเจ้าของสิทธิ์เจ้าของเสียงตัวจริงก็คือคนกทมนะครับคนกรุงเทพเขาอยากได้ผู้ว่ากทมแบบไหนวันนี้ทีมข่าว mono29 ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยสุ่มถามกับประชาชนคนกรุงเขาสะท้อนมาว่าอะไรอยากได้แบบไหนบ้างไปฟังครับ
อยากได้ผู้ว่าเก่งๆนะ ดูแลเรื่องน้ำท่วมนะรถติดอะไรเงี้ย แล้วก็ ฟันดำ สำคัญฟันดำมลพิษอะนะเออไอ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเนี่ยมันมันมันน่ากลัวเพราะว่าทุกคนทุกวันนี้โควิดก็รุนแรงอยู่แล้วนะก็อยากได้ผู้ว่าที่ดีๆผู้ว่าที่เก่งๆมาทำงานนะ
ให้ดูแบบ เข้ากับชุมชนนะผู้สูงอายุ แบบว่าผู้ด้อยโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะการศึกษาเด็กอะไรอย่างเงี้ยถนนนี่เยอะเลยหนูเป็นหลุมเป็นบ่อเขตบางพลัดเนี่ย สุดๆใช่ฟุตบาทเนี่ยสุดๆอืมบางทีฝนตกมาน้ำก็ขังอย่างเงี้ยรถมันก็วิ่งแรงเนาะ ท่วมหัวท่วมหางเลยจ้ะ
คืออยากได้คนหนุ่มขึ้นมาบริหารมั่ง จะได้ดีแบบสวัสดิภาพในการดีขึ้นหน่อยอ่ะมากี่คนคนเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้น บริหารแบบว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่เหมือนแบบอยากให้คนหนุ่มมามาบริหารมันจะได้ดูดีขึ้นมาหน่อย มันนั้นมันไม่ดีไม่มีดีอะไรขึ้นมาเลยใช่ยาเสพติดก็ยังมีเยอะในชุมชนผู้สูงอายุก็เยอะไม่มีคนดูแลเท่าไหร่ผู้ป่วยใช่ไหมพวกยากไร้นี่เยอะมากเลยในชุมชนเนี่ย คืออยากให้คนหนุ่มมาเป็นท่านจะได้มาดูแลได้ถึงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้หน่วยไหนที่เขาจะมาเคยดูแลเพราะฝาท่งฝาท่อเนี่ยในซอยที่เราวิ่งวินอยู่ทุกวันเนี้ย มัน แตกมันจะผุเยอะไปหมดเลยในซอยตอนนี้เราอยากได้คนดีอ่ะที่เขาแก้ไขประเทศจริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาดูแลประชาชนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ดีเออเขาเป็นคนดีช่วยเหลือประชาชนลูกทุ่งลูกย่าอะไรหมดเนี้ยมันก็โอเค เราก็อยากได้ต้องการแบบนั้นอะไรเงี้ย
สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือว่าสกทั้งห้าสิบเขตเคาะออกมาแล้วนะครับว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ขณะที่กกต.จะเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมจนถึง สี่ เมษายนก็ยังมีเวลาสมัครได้อยู่ ถ้าถามว่าตอนนี้มีใครเปิดตัวพร้อมกับลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมบ้างตอนนี้มีแปดคนแล้วนะครับที่บอกว่าจะลงชิงชัยในตำแหน่งนี้ตามหน้าจอเลยครับคนแรกคือ ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ ก็คือเป็นผู้สมัครอิสระครับสองก็คือดรสุชาติชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์ สามพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครในนามกลุ่มเรารักกรุงเทพสี่นายสกลทีภัททิยกุลผู้สมัครอิสระ ห้านายวิโรจน์ลักษณะอดิศรเป็นผู้สมัครในนามพรรคก้าวไกล หกนาวาอากาศตรี สิทธาสิสิทธาธิวารีนะครับเป็นผู้สมัครในนามพรรคไทยสร้างไทยเจ็ดนางรสนาโตสิตระกูลผู้สมัครอิสระและแปดนายประยูรครองยศผู้สมัครในนามพรรคไทยศรีวิไล กฎหมายเนี่ยได้กำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมไว้ดังนี้ครับต้องมีคุณสมบัติแบบนี้ถึงสมัครได้หนึ่งก็คือต้องมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดสองอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนับจนถึงวันเลือกตั้ง สามสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือว่าเทียบเท่า สี่ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตกรุงเทพติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับจนถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง ห้า ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา ห้าสิบ พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศหกสอง แล้วก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมสมัครเป็นผู้ว่ากทม ห้าหมื่น บาทนะครับ หลังจากนี้เชื่อว่าความเข้มข้นทั้งการนำเสนอนโยบายของผู้สมัครแต่ละคนการลงพื้นที่หาเสียงมันจะมีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับคุณผู้ชมและคงต้องวัดใจไปที่คนกทมแล้วว่าอยากจะได้ผู้ว่าแบบไหนที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับคนกรุงได้ครับ เดี๋ยว สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้น่าจะได้เห็นคนที่จะลงสมัครชิงชัยตำแหน่งไปลงชื่อกันอย่างเป็นทางการนะครับ